สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมดูดวงความรักคนโสดให้กับชาวธาตุลมในเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวธาตุลมมีราศีตุล ราศีกุม และก็ราศีเมถุนนะคะ บุญนภาอ่านแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่แต่ละราศีจะอยู่ใต้คลิปนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวม คำทำนายอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วก็คำทำนายอาจจะมีสลับสับฝั่งก็ได้ระหว่างตัวตนของคุณและก็เขาคนนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆพลังงานบวกๆกลับไป ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอสามารถกด Super Thanks หรือกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะ ขอไพ่สิบใบดูพลังงานของคุณนะคะ หกเหรียญ อู้ คุณเป็นคนที่ใจดีใจบุญนะคะ ชอบทำบุญชอบสร้างบารมี เจ็ดเหรียญ ขยันนะคุณอะนะคะ ห้าถ้วย Magician โอ้ เป็นคนฉลาด สติปัญญาดี ความคิดสร้างสรรค์นะคะ สองไม้เท้า เก้าดาบ หนึ่งถ้วย เจ็ดถ้วย The Empress พลังงานของชาวธาตุลม คุณเป็นคนที่ใจดีใจบุญชอบสร้างบุญสร้างบารมีนะคะ บางคนชอบไหว้พระสวดมนต์ คุณเป็นคนที่ฉลาด สติปัญญาดีไหวพริบดี ชอบเรียนรู้ สรรหาความรู้ใส่ตัวเองตลอด ไม่หยุดนิ่งนะคุณน่ะ เพราะว่าความคิดของคุณ คุณคิดอยากจะให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นมากกว่านี้นะคะ บางคนชีวิตของคุณก็ดีอยู่แล้ว แต่คุณก็อยากจะให้ชีวิตของคุณดีขึ้นกว่านี้นะคะ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ถ้าคุณได้รักใครแล้วคุณรักจริง จริงจังจริงใจ พร้อมมอบความรักที่ดีๆให้กับคู่ของคุณนะคะ คุณเป็น The Empress เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ใจดีมากๆ คุณ คุณเป็นคนที่มีภาวะเป็นผู้นำ ขยัน ขยัน ทำงานเก่ง หาเงินเก่งเห็นไหมนะคะ ทำงานหาเงิน มองผลผลิตของตัวเอง ชอบเก็บเงินนะคะ ชอบสร้างบุญสร้างบารมี ถึงแม้ว่าคุณจะมีอุปสรรคและปัญหาเข้ามาในชีวิต แต่ให้รู้ไว้เลยนะ ถ้าไพ่หกเหรียญขึ้นมาคือ ไม่ว่าจะอุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตามเข้ามาในชีวิตของคุณ แค่มากระทบตัวของคุณเท่านั้น ไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะคะ คือหมายความว่า ถ้าดวงของคุณน่ะ ถึงจุดที่ดิ่ง แต่ดิ่งไม่สุดนะคะ พอดวงของคุณจะดิ่งลง ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่คอยช่วยเหลือคุณ อุ้มคุณขึ้นมา ทำให้ชีวิตของคุณมีทางออก มีทางแก้ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ คือหมายความว่า ตกก็ตกไม่สุด นะคะ เพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงและผู้ชายที่ใจดี ชอบทำบุญชอบสร้างบุญสร้างบารมีนะคะ บุญกุศลคุณงามความดีที่คุณทำมาทั้งหมดนั้นน่ะ อุ้มชูคุณ เวลาคุณมีปัญหาคุณจะรู้ตัวเลยนะคะว่า มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็นตัว คอยช่วยเหลือคุณอยู่ ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะ คือหมายความว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะไรประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุลมบางคนในเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เห็นไหม นะคะ บางคนถ้าคุณลงทุนทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณจะมองเห็นผลผลิตนะคะ เห็นไหม คุณเฝ้าส่องเฝ้ามองเห็นผลผลิต ดูผลผลิตของตัวเอง สิ่งที่คุณลงมือลงแรงลงไป กำลังจะมีผลผลิตขึ้นมานะคะ สิ่งที่คุณรอคอย คุณจะได้สิ่งนั้น นะคะ บางคนคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ งานหลายสิ่งหลายอย่าง อันนี้ก็อยากทำ อันนี้ก็อยากทำนะคะ โอกาสดีๆทางด้านการงานเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมาย คุณเป็นคนที่เก่งฉลาดอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่คุณเลือก นั่นคือสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะคะ เพราะหนึ่งถ้วยขึ้นมาเห็นไหม คุณเลือกได้ถูกต้อง โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่คุณเลือกก็คือ มันจะนำพาความสุขมาให้กับคุณนะคะ บางคนคุณทำงานสองอย่างขึ้นนะคะ หรือบางคนคุณอาจจะได้เดินทางไปทำบุญไปสร้างบุญสร้างบารมีก็ได้นะ เห็นไหม สองไม้เท้าคือไพ่แห่งการเดินทาง หกเหรียญคือการทำบุญ นะคะ ชาวธาตุลมบางคนในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะพบเจอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักนะคะ ห้าถ้วย เก้าดาบ เก้าไม้เท้านะคะ คุณอาจจะเคยจบกับความรักมาความรักพังความรักไปต่อไม่ได้ความรักอึดอัดความรักกินไม่ได้นอนไม่หลับความรักที่แบบว่า ตอนนี้บางคนคุณยังยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆอยู่นะ นะคะคุณยังลืมไม่ได้นะความรักเก่าๆที่คุณกับเขาเคยจบกันไปแล้วอะ ลืมไม่ได้ยึดติดอยู่ตอนนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆให้คุณปล่อยผ่านไป คุณกำลังจะได้พบเจอความรักที่ดีความรักที่คนคนนี้ เขาพร้อมที่จะมาหยิบยื่นความรักที่ดีความรักที่รักเดียวใจเดียวกับคุณนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูความรักของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคุณจะพบเจอความรักคนรักแบบไหนนะคะ เขาอยู่ในท่านไหนราศีไหนนะคะ ขอดูดวงความรักคนโสดให้กับชาวธาตุลมหน่อยค่ะ เด็กถือดาบ โอ้ ชาวธาตุลม คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้ เขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่อายุน้อยกว่าเขา ไพ่อาจจะสลับสับฝั่งกันได้นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ขี้หวง ขี้หึง ขี้งอน ขี้น้อยใจ อารมณ์ร้อนนะคะ เอาแต่ใจนิดหนึ่งคนคนนี้นะคะ เขาอยู่ในธาตุลมตุลกุมเมถุน อัศวินถือเหรียญ โอ้ แต่คนคนนี้เขาสามารถปรับอารมณ์ของเขาได้นะคะ เหมือนคล้ายๆกับว่าเขาสามารถปรับอารมณ์ของเขาได้ เมื่อเขารู้ตัวว่าอารมณ์ของเขาร้อน เอาแต่ใจ เขาจะควบคุมอารมณ์ของเขา ให้อารมณ์ของเขาเป็นคนที่มีความสงบนิ่ง ใจเย็น สุขุม นะคะ โอ้ ดีมากๆเลย อัศวินถือเหรียญขึ้นมานะคะ เขาจะสามารถปรับอารมณ์ของเขาได้ แต่คนคนนี้เขาจะเข้ามาปกป้องมาดูแลเอาใจใส่คุณนะคะ ดูเขาถือดาบเห็นไหม นะคะ ไม่ว่าอุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตความรักของคุณกับเขาอ่ะ คนคนนี้เขาสามารถปกป้องคุณได้ ดูแลคุณได้คุ้มครองคุณได้นะคะ เขาจะเข้ามารักคุณ คุณก็เหมือนเหรียญที่เขาถือ เมื่อเขาได้เจอคุณแล้ว ได้เห็นคุณแล้ว ได้พูดได้คุยกับคุณแล้ว คุณจะอยู่ในหัวใจของเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนทางไกล อยู่ในธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เดอะซัน โอ้ คุณกับเขาเป็นคู่กัน เป็นเนื้อคู่กัน ไพ่เดอะซันคือไพ่แห่งการเป็นเนื้อคู่ ไพ่แห่งการเป็นคู่แท้ คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้ ซึ่งเป็นรักแท้ของคุณ เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ คนคนนี้เขาจะเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณ ดูหน้าของเขาเห็นไหม เมื่อเขาเห็นคุณแล้วนะ เขารักคุณ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงและผู้ชายที่เป็นคู่ของเขา ที่จะเข้ามาอยู่เคียงข้างเขา อยู่กับเขาไปตลอดชีวิตก็คือคุณ โอ้ ดีใจด้วยนะคะ ธาตุลม คุณกำลังจะได้พบได้เจอเนื้อคู่รักแท้ของคุณนะคะ โอ้ เด็กถือไม้เท้า เด็กถือดาบแล้วก็เด็กถือไม้เท้าขึ้นมานะคะ ความเป็นเด็กคนคนนี้นะ เด็กน้อยอายุน้อยกว่าคุณนะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาเริ่มต้นความรักกับคุณ ดูเขาถือไม้เท้าแล้วก็ส่องเห็นไหมนะคะ เมื่อเขาได้พบได้เจอคุณแล้วนะ เขาไม่ปล่อยคุณ เขาจับคุณไว้ถือคุณไว้ แล้วก็จ้องมองดูว่า โอ้ คุณนี่แหละ เหมาะสมที่สุดที่จะเข้ามาเป็นคู่ครองคู่ชีวิตของเขานะคะ ก็อาจจะอยู่ในธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ สิบเหรียญ โอ้ ไพ่ขึ้นมาดีมากๆเลยนะคะ ชาวธาตุลม คนคนนี้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ได้มาเล่นๆ เข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณ อยากจะมาสร้างอนาคตร่วมกับคุณ อยากจะมาอยู่บ้านหลังเดียวกับคุณ อยากจะมาอยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคงนะคะ เห็นไหมเขาส่องเขามองคุณแล้วดูแล้วว่า โอ้ คุณนี่แหละ เหมาะที่สุดที่จะมาเป็นแม่ของลูกเขา เป็นพ่อของลูกเขา ที่จะอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิต ก็คือคุณนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีฐานะดี เขาเป็นคนรวย หรือถ้าเขาไม่ได้รวยตอนนี้ อาจจะเป็นรากฐานของเขาก็ได้ที่รวย พ่อแม่เขาเป็นคนรวยก็เป็นไปได้นะคะ The Emperor แล้วก็เด็กถือดาบขึ้นมาขยายกัน โอ้ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ดูข้างนอกของเขาอ่ะ เป็นคนที่มีอีโก้ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่แบบว่าน่าเกรงขาม ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อ ดูดี คนคนนี้นะคะ มีเสน่ห์ด้วยนะคะ บางคน คนคนนี้ของคุณอาจจะเป็นคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะ แต่คนมีอีโก้คนนี้ เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณนะคะ สิบเหรียญขึ้นมาแล้วก็เดอะซันขึ้นมา เขาอยากจะเข้ามามีความรักที่มั่นคงกับคุณนะคะ สี่เหรียญ โอ้ คนคนนี้เขาจะเข้ามาหึงมาหวงคุณสุดๆนะคะ เขาจะเข้ามาให้ค่าให้เกียรติคุณ เทิดทูนคุณ ให้ความรักความอบอุ่นความสบายใจกับคุณ มาหึงมาหวงคุณ ผู้หญิงฆ่าผู้ชายฆ่า ใครอย่าแตะ ประมาณนั้นเลยนะคะ The Death โอ้ คนคนนี้ก็เคยจบกับความรักมาแล้วนะคะ คนอีโก้สูงอีโก้จัดเคยจบกับความรักมาแล้ว ความรักที่ผ่านมาคือบททดสอบคือบทเรียนที่เขาได้พบได้เจอ ทำให้เขากลายเป็นคนที่แบบว่าคิดเป็นปลงเป็นแล้วก็ปล่อยวางเป็น ทำให้เขาแบบมีแนวคิดที่ว่าถ้าเขามีความรักอีกที เขาอยากจะได้ความรักที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความมั่นคง เขาอยากจะได้คู่แท้รักแท้ความคิดของเขานะคะ และเขาจะได้พบได้เจอคุณ คุณนี่แหละคือรักแท้คู่แท้ของเขา คือเนื้อคู่ของเขานะคะ และเขาจะเข้ามามีความรักที่มั่นคงกับคุณ เขาจะไม่ใช้อีโก้กับคุณ เพราะเขาเจอบททดสอบเจอบทเรียนมาหมดแล้วนะคะ สองดาบบางคนคุณจะได้พบได้เจอคนรักของคุณคนนี้จากการสื่อสารโลกออนไลน์นะคะ ตอนที่คุณกับเขาพบเจอกันใหม่ๆ คุณกับเขาอาจจะมีความลังเลไม่มั่นใจนะคะ คุณก็ไม่มั่นใจในตัวของเขา เขาก็ไม่มั่นใจในตัวของคุณ แต่พอศึกษาดูใจกันไปสักพักหนึ่ง หัวใจของคุณหัวใจของเขาเริ่มชัดเจน นะคะว่า เขานี่แหละคือคู่ของคุณ เขาก็คิดว่าคุณนี่แหละคือคู่ของเขานะคะ หัวใจเริ่มชัดเจน อยากจะมีความรักที่มั่นคงกับคุณ โอ้ เห็นไหมหนึ่งไม้เท้านะคะ เห็นไหมเมื่อเขาชัดเจนในใจของเขาแล้วว่าคุณนี่แหละ ที่จะเข้ามาเป็นคู่ครองคู่ชีวิตของเขา เขาจะเข้ามาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ ด้วยพลังงานของความสดใส มีชีวิตชีวา เขาจะไม่ใช้อีโก้กับคุณนะคะ The Tower โอ้ บางคนคุณจะได้พบได้เจอคนรักของคุณคนนี้แบบกระทันหัน แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแบบกระทันหันด้วย ไม่ว่าชีวิตของคุณจะพบเจออุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตาม คนคนนี้เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นแบบกระทันหัน นะคะ เห็นไหมแปดดาบ คนมีอีโก้คนนี้เขาพบเจอความรักอึดอัด ความรักมืดแปดด้าน ความรักที่เขาเจอแต่ความทุกข์ทรมานหัวใจ หรือชาวธาตุลมบางคน อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณก็ได้นะ ที่เขาจะกลับมาง้อคุณนะคะ คนเก่าๆที่คุณกับเขาจบกันไปกระทันหัน พังกันไป มีปัญหาประเด็นการงิกงองอนกันโกรธกันก็จบกันไป คนเก่าๆของคุณก็ได้จะมาง้อคุณ โอ้ เห็นไหมห้าถ้วยนะคะ คนเก่าๆที่เขาเป็นคนที่ทำให้ความรักพังไปล้มไป เขาจะกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณนะคะ หรือถ้าเป็นพลังงานใหม่คนคนนี้เขาเคยผิดหวังแล้วก็เสียใจในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะ หนึ่งเหรียญ โอ้ ชาวธาตุลมคุณกำลังจะได้พบเจอคนรักสายเปย์นะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณ มาเปย์คุณ ให้ชีวิตของคุณมีความสุขสบายอย่างแน่นอนนะคะ คนคนนี้เขาอยากจะมีความรักที่มั่นคงกับคุณ อยากจะมาเป็นทองแผ่นเดียวกับคุณ อยากจะมาขอคุณแต่งงาน อยู่บ้านหลังเดียวกับคุณ อยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคงนะคะ เขาจะเข้ามาเปย์คุณด้วย เห็นไหม เขานำเงินก้อนใหญ่ เหรียญอย่างใหญ่มายื่นให้กับคุณนะคะ Strength เห็นไหม คนมีอีโก้คนนี้เขาจะเข้ามายอมคุณนะ จากเด็กถือดาบ จาก The Emperor คนมีอีโก้ เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามายอมคุณ ยอมศิโรราบให้กับคุณ เพราะว่าเขาเจอบททดสอบมาเรียบร้อยแล้ว บททดสอบที่เขาเจอหนักหนาสาหัสนะ The Tower แล้วก็ The Death แล้วก็แปดดาบ อึดอัด ความรักมืดแปดด้าน ความรักที่แบบว่า ไปต่อไม่ได้ นะคะ เขาเจอมาหมดแล้ว เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามายอมคุณ เพราะว่าคนคนนี้ เขาอยากจะได้ความรักที่ดี ความรักที่มั่นคง คนคนนี้เขาจะเข้ามามีความรักที่ไร้เงื่อนไขกับคุณนะคะ Wheel of Fortune โอ้ คนคนนี้กับคุณเป็นคู่กัน คู่ที่คุณกับเขาอ่ะ จะต้องได้พบได้เจอกัน ไม่ว่าในตอนนี้คุณกับเขาอ่ะจะอยู่ห่างเหินห่างไกลกันก็ตาม เมื่อถึงเวลาคุณกับเขาจะได้พบได้เจอกัน นะคะ คนคนนี้กับคุณเป็นคู่กันคู่ที่ เป็นคนรักเก่าในอดีตชาติ ของกันและกันนะคะ หกเหรียญ โอ้ คนคนนี้ก็เป็นคนที่ใจดีใจบุญนะ นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่ทำลายความรักของเขากับคู่ของเขาในครั้งนั้นจบไปพังไป แต่พลังงานของเขาในตอนนี้เขาเป็นคนที่ตื่นรู้ เป็นคนที่แบบว่า ในหัวใจของเขาอ่ะชอบทำบุญชอบสร้างบุญสร้างบารมี เขาจะเข้ามามีความรักที่มีความยุติธรรมให้กับคุณ เขาจะเข้ามาเปย์คุณคนคนนี้นะ ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณมาเปย์คุณนะคะ The World อู้ เห็นไหม คนคนนี้เขาอยากจะมีความรักที่มั่นคงกับคุณนะ นะคะไพ่แห่งความมั่นคงขึ้นมาตั้งสามใบนะคะ คนคนนี้เขารักคุณมากนะ บางคนตอนนี้คุณได้พบได้เจอแล้ว คนรักของคุณคนนี้เนื้อคู่ของคุณ คู่แท้ของคุณ ตอนนี้กำลังจะศึกษาดูใจกันก็ได้นะ เพราะว่ามีไพ่แห่งการติดต่อสื่อสารพูดคุยขึ้นมานะคะ แต่บางคนถ้าในตอนนี้คุณยังไม่ได้พบ คุณจะได้พบเมื่อถึงเวลานะคะ เพื่อนเห็นไหม Wheel of Fortune ขึ้นมา เมื่อถึงเวลาคุณจะได้พบเจอคนคนนี้ เป็นรักแท้คู่แท้ของคุณ เขาจะเข้ามาเปย์มาอุปถัมภ์คุณนะคะ ราชินีถือถ้วย โอ้ เห็นไหม จากคนมีอีโก้กลับกลายเป็นคนที่ใจดี ใจบุญ จิตใจอ่อนโยนอ่อนหวาน คนคนนี้ก็จะเข้ามาเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน เป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนให้กับคุณ เขาจะเข้ามารักคุณรักเดียวใจเดียวกับคุณ ดูแลคุณ เอาใจใส่คุณอย่างดีนะคะ เพราะว่าเขาอะ เจอบททดสอบมาเรียบร้อยแล้ว เขาอยากจะมีความรักที่มั่นคง อยากจะมาหยุดอยู่ที่คุณนะคะ หนึ่งถ้วย โอ้ เห็นไหม คนคนนี้เขารักคุณมากนะคะ เขาจริงจังจริงใจกับคุณ พร้อมที่จะหยิบยื่นความรักที่ดีให้กับคุณ รักเดียวใจเดียวให้กับคุณตลอดชีวิตของเขา นะคะ โอ้ หนึ่งถ้วยแล้วก็สองถ้วยขึ้นมาเห็นไหม โอ้ ดีมากๆเลย คุณกับเขาเป็นคู่กัน คนคนนี้เขาจะเข้ามารักคุณสมัครสมานกลมเกลียวกับคุณ จะยืนอยู่เคียงข้างคุณ จับมือคุณเดินไปข้างหน้าด้วยกัน ทุกข์หรือสุขอยู่ร่วมกัน อยู่เคียงข้างคุณตลอดไปจนถึงแก่เฒ่านะคะ หกถ้วย โอ้ ชาวธาตุลมบางคน คนเก่าๆของคุณจะมาง้อคุณนะ นะคะ คนที่คุณกับเขามีปัญหาประเด็นกันจบกันไปพังกันไป อาจจะเป็นแฟนเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าของคุณ มีโอกาสที่เขาจะมาง้อคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เมจิเชียน คนคนนี้เขาเป็นคนที่หัวดีหัวแหลม ฉลาด เขาจะเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณ มีความรักที่ ไร้เงื่อนไขกับคุณ เขาจะเข้ามารักมาหลงคุณหัวปักหัวปั๊มนะคะ The Fool เห็นไหม บางคนถ้าคุณยังไม่ได้พบคนคนนี้กำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาเดินมานะคะ คนคนนี้เขาพร้อมที่จะเข้ามามีความรักบริสุทธิ์ใจกับคุณ ความรักที่สบายใจให้กับคุณนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะเกิดในธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันศุกร์ ราชินีถือเหรียญ โอ้ คนคนนี้ก็เป็นคนรวยนะคะ หนึ่งเหรียญแล้วก็ราชินีถือเหรียญขึ้นมานะคะ บางคนก็จะพบเจอพลังงานของคนที่อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้นะคะ ก็เป็นคนที่มีมรดกทรัพย์สินเงินทอง เขามีความอุดมสมบูรณ์อยู่รอบกายของเขาเห็นไหม เขานั่งแล้วก็มองเหรียญนะคะ เขามีชีวิตที่มีความสุขสบาย คนคนนี้เขาจะเข้ามาดูแลมาเปย์คุณเห็นไหม เขานั่งจ้องคุณ นั่งมองคุณ เขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดี เข้ามาให้ความรักความอบอุ่นความสบายใจกับคุณ ความรักที่มีความหนักแน่นมั่นคงซื่อตรงกับคุณ แต่เพียงผู้เดียวนะคะ คลิปนี้จะมีทั้งพลังงานเก่าแล้วก็พลังงานใหม่นะคะ บางคนก็จะพบเจอพลังงานใหม่ๆของคุณไปเลย คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ บางคนก็จะพบเจอคนต่างชาติ บางคนก็จะพบเจอคนไทยของเรานี่แหละนะคะ คนคนนี้เขาเข้ามาจริงใจกับคุณนะ เขาอยากจะมีความรักที่มั่นคง อยากจะมาสร้างอนาคตร่วมกับคุณ เพราะคนคนนี้เขาเคยผ่านในเรื่องของความรักมาแล้ว จบกับความรักมานะคะ เขาจะเข้ามามีความรักที่ไร้เงื่อนไขกับคุณ เข้ามาเปย์มาดูแลมา support คุณ ไม่แน่นะ ในอนาคตถ้าคุณกับเขาได้แต่งงานกัน The World คือไพ่แห่งการแต่งงาน สิบเหรียญนะคะ ถ้าคุณกับเขาได้แต่งงานกัน คนคนนี้เขาอาจจะพาคุณสร้างธุรกิจภายในครอบครัวไปกับเขาก็ได้นะคะ คนคนนี้เขารักคุณมากนะ เห็นคุณแล้วเขาไม่ปล่อยนะ เพราะว่าเขาเจอบททดสอบมาเรียบร้อยแล้ว เขาอยากจะมีความรักที่มั่นคงกับคุณ เขาคิดว่าคุณนี่แหละ คือความรักที่ดี ความรักที่มั่นคงของเขา คุณคือคู่ของเขา ที่จะอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิต ก็คือคุณนะคะ บางคนก็จะเป็นพลังงานเก่าที่คุณกับเขาอะพังกันไปจบกันไป คนคนนี้คนเก่าๆของคุณนี่แหละ เขาจะกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณ หกถ้วยนะคะ เพราะตอนนี้เขารู้หัวใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณหนึ่งถ้วยแล้วก็สองถ้วยขึ้นมา ภายในความรู้สึกของเขาในตอนนี้เขาชัดเจนในใจของเขานะคะ ว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงผู้ชายที่เป็นคู่ครองคู่ชีวิตของเขา เป็นคนรักที่ดีความรักที่ดีของเขา เขาจะกลับมาง้อขอโอกาสคุณ กลับมาในครั้งนี้ก็อาจจะนำเงินก้อนนี้มาขอโทษขอโอกาสคุณก็เป็นได้นะคะ ขอให้คุณยกโทษให้เขา ขอให้คุณให้อภัยเขา บางคนคุณก็ให้อภัยเขานะ หกถ้วยขึ้นมาเห็นไหม เขาถือช่อดอกไม้มาขอโทษคุณ คุณก็ยอมให้อภัยเขา นะคะ เขากลับมาในครั้งนี้ เขาจะเป็นคนรักที่ดีของคุณเห็นไหม สองถ้วยเขาจะไม่ไปไหนจากคุณแล้วนะ ก็จะเข้ามาสมัครสมานกลมเกลียวกับคุณอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปนะคะ บางคนถ้าคุณกับเขายังไม่ได้แต่งงานกัน คนคนนี้ คนคนนี้เขาอาจจะมาขอคุณแต่งงานก็ได้ อยู่กับคุณเป็นครอบครัวอย่างมีความมั่นคงไม่ไปไหนแล้ว หยุดอยู่ที่คุณนี่แหละนะคะ หรือบางคนถ้าคุณกับเขาแต่งงานกันแล้ว แล้วก็มีอันต้องจบกันไปเลิกลาหย่าร้างกันไป เมื่อคนคนนี้เขากลับมา เขาจะกลับมาขอโทษขอโอกาสคุณ เขาอาจจะนำเงินหรือนำของขวัญอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ มาขอโทษขอโอกาสคุณ แล้วก็ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ มาอยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคงเหมือนเดิม ไม่ไปไหนแล้ว จะมาหยุดอยู่ที่คุณ เพราะในหัวใจของเขาเนี่ยตอนนี้เขาชัดเจนแล้วว่าเขารักคุณมาก นะคะ นี่คือพลังงานความรักคนโสดของชาวธาตุลม ขอให้เพื่อนๆชาวธาตุลมพบเจอความรักที่ดี สุขสมหวังในความรัก เหมือนไพ่ขึ้นมานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ